สวัสดีครับเพื่อนๆ Onediy นะครับ วันนี้เราจะมาทำ USB Module Step Up ไว้ใช้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Onediy เพื่อให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ก็มีตัว USB นะครับ ตัวนี้เป็นผมได้มาจาก สายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็แกะมันออกแล้วเราก็ ข้างในมันจะมีอยู่4ขานะครับ เราเลือกเอาขา1กับขา4ไว้ ส่วนขา2กับขา3เนี่ยเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นตัวโมดูลแสดงสถานะของแรงดันไฟนะครับ แนะนำให้เลือกใช้แบบที่เป็นแบบ2เส้นนะครับ สีดำกับสีแดง ต่อไปเป็นโมดูล Step Up นะครับ สายไฟ แล้วก็ PVC heatsink นะครับ หรือว่าท่อหดนะครับ แล้วก็ ปากคีบนะครับ ตัวนี้ผมจะไปใช้งานกับตัวมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ผมจะไว้คีบกับตัวมอเตอร์ ก็เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ ก่อนอื่นตัวที่เป็นขา USB เนี่ยให้เราต่อเข้าไปที่ขั้ว in นะครับ คือถ้าเรามองเนี่ยลักษณะมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ มันจะมีบ่าอยู่ ก็คืออันนี้จะเป็นขาไฟบวก ตรงนี้จะเป็นขาไฟลบนะครับ มันจะเหมือนกันหมดนะครับ มันจะนั่งบ่าอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวเราบัดกรีเข้าไปเลยครับ ต่อไปโมดูลแสดงสถานะของตัวแรงดันไฟนะครับ ก็ผมจะวาง มันในลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องตัดสายไฟออก จากนั้นให้เราพันเข้าไปที่สายไฟนะครับ แดงพันกับแดง ดำพันกับดำครับ จากนั้นก็บัดกรีเข้าไปครับ แดงเป็นบวก ดำเป็นลบครับ สำหรับช่องว่างผมจะใช้ ไม้เต็มเป็นตัวกั้นไว้นะครับ กันมันช็อตกัน ใช้ปืนกาวครับ จากนั้นผมจะใช้ตัว PVC heatsink หุ้มไว้ครับ จากนั้นกรีด PVC heatsink ออกนะครับ เพื่อให้เราเห็น ตัว ไฟ LED ครับ ส่วนตำแหน่งที่เอาไว้ปรับแรงดันไฟเราก็กรีดออกครับ โอเคครับ แค่นี้เราก็ได้ตัว USB Step Up ไปใช้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองทดสอบตัวมอเตอร์ให้ดูนะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ 6 โวลต์นะ เดี๋ยวผมจะปรับไปเป็น 12 โวลต์ ครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทมอเตอร์ครับ เดี๋ยวจะลอง เพิ่มแรงดันไฟไปอีก ก็ตัวมอเตอร์ก็จะหมุนเร็วขึ้นครับ ตามที่เราปรับแรงดันไฟเข้าไป สามารถใช้งานได้ครับ ก็หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Onediy ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ